สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อยากเป็นทนายให้ ทนายอนันต์ชัยลั่น ไม่ชอบความรุนแรง แต่อยากเป็นทนายให้ลุงศักดิ์ ทนายอนันต์ชัยได้ออกมาโพสต์ข้อความกรณีคุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริได้บุกเข้าไปทำร้ายนายศรีสุวรรณจรรยา ล่าสุดนั้น จากกรณีคุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริได้เข้าไปบุกทำร้ายนายศรีสุวรรณจรรยา ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ตามที่รับรายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้ผมดูข่าวที่นายศรีสุวรรณจรรยา นักร้องเรียนแห่งชาติ ถูกคุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริบุกต่อยที่ปอท ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณวีรวิทย์ทำไปนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม เพราะเป็นการใช้ความรุนแรง นักกฎหมายอย่างผมไม่ควรชอบ เพราะมันผิดกฎหมาย ถึงผมจะไม่ชอบความรุนแรง วงเล็บยกเว้นนายศรีสุวรรณจรรยา แต่ใจลึกๆของผม ผมก็อยากเป็นทนายให้คุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริ เป็นความชอบของผมเป็นการส่วนตัว ใจคุณได้ ในปฐพีนี้ไม่มีใครเหมือนคุณ แฮชแท็ก หมายเหตุ มีคนถามมาเยอะเรื่องที่ผม ร้องปิดสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ของนายศรีสุวรรณจรรยาที่กรมการปกครอง ผมก็รออยู่เหมือนกันว่าอยากจะถามว่าเรื่องถึงไหนแล้วครับ ประชาชนช่วยถามแทนผมทีครับ ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ